เบนซ์เรซซิ่งโผล่คอมเมนต์ไอจีแพทได้กลับมาทำหน้าที่คุณพ่ออย่างเต็มที่สำหรับเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีนักแสดงสาวแพทณปภาแม้จะจบสถานะสามีภรรยากันไปแล้วแต่ทั้งคู่พร้อมเดินหน้าช่วยกันดูแลน้องเรซซิ่งลูกชายสุดที่รักให้ดีที่สุดโดยในเวลาต่อมาเบนซ์เรซซิ่งยอมพูดแล้วสัมพันธ์แพทณปภาหลังหลายคนสงสัย โดยเบนซ์เรซซิ่งได้เปิดใจกับรายการ APOP Today ว่าความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกตัดกันไม่ขาด แต่ในความสัมพันธ์อย่างอื่นมันเลยมาไกลแล้วล่าสุดทางด้านแพทณปภาได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกชายน้องเรซซิ่งโยกย้ายส่ายเอวในเพลงดังจาก TikTok อย่างเพลงแม่เสือสาวโดยแพทณปภาได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าเอวหวานมากกกอ ซึ่งงานนี้ทางด้านเบนซ์เรซซิ่งโผล่คอมเมนต์หลังเห็นลูกชายน้องเรซซิ่งโชว์เต้นเพลงเสือสาว โดยทางด้านเบนซ์เรซซิ่งได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิปรบมือ3อันรัวๆ